ท้าก่อนไหม ไม่ท้าชวน
เธออะไรเรา
อะไร
สวัสดีคร
แค่ฟังไม่ได้
ั บ
เอาเหรอ
เอามาดิมาดิมาดิ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นวง Jammy and the Gang นะครับ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
<laughs> มาร้องเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่ง ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆ
ค่ะในเรือนจำใช่ไหมคะเรือนจำก็พอเนอะ
ครับ
โอเคฟังกันเลยค่ะ อยากบังเอิญเจอใครที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ แบบว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแต่เราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโรยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา โซโล่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแต่เราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา จบแล้วค่ะ
ท้าใครไหม ท้าอานนท์นำพา
ทนายอานนท์นำพานะครับ
ค่ะทนายอานนท์ค่ะ
ร้องเป็นคนต่อไปนะครับ
ท้าใครต่อคะพี่เป๋า
ท้าผู้ร่วมงานในการเคลื่อนไหวของเรานะครับ ก็หัวหน้าของพวกเรานะครับ พี่เอเยาวลักษณ์นะครับผู้อำนวยการ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ แล้วก็ท้าทนายความอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นมีบทบาทสำคัญมากๆในช่วงนี้นะครับ
ใครคะ
ทนายวินยัตชาติมนตรีนะครับ
อ่าฮะ
จากกลุ่มนักกฎหมายอาสาเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ
วันนี้เราท้าทนายหมดเลย
ค่ะ
ทนายหมดเลยครับ
ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
เย่
สามนิ้ว เอาออกนะเอาสามนิ้วออกนะ
เดี๋ยวตัดเอาเอง
พี่วินยัตจะมาอยู่กับเราไหม